NISSAN MARCH รถสวยสภาพดีราคาถูกตอบโจทย์ทุกเรื่องราวความประหยัดต้องคันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้มาพบกับ NISSAN MARCH เช่นเคยนะครับกับรถสวยสภาพดีและที่สำคัญราคาถูกมากๆคันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับเพราะว่าสภาพสวยมาก แล้วก็ที่ใครกำลังมองหารถเล็ก ECO Car ราคาประหยัดคันนี้มาถูกต้องถูกคลิปแล้วนะครับเพราะคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 299,000 บาทกับ 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2018 นะ 299,000 บาท ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงณตอนนั้นนะครับผมอยู่ที่ 493,000 ฉะนั้นแล้วคันนี้นะครับ save เงินในกระเป๋าได้เกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะมาดูกันนะครับว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนกับ NISSAN MARCH เครื่องยนต์ 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2018 นะครับด้านหน้าของตัวรถดีไซน์สวยงามน่ารักแหละตามสไตล์ของ NISSAN MARCH นะครับโคมไฟหน้าใสกิ๊กเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับด้านล่างของตัวรถนะด้านหน้านะครับผม บ่งบอกถึงว่ารถคันนี้สวยเดิมไม่ลุยนะครับคือแบบเน้นขับขี่ในเมืองคือแบบไม่ได้แบบสมบุกสมบันนะฮะถ้ารถใช้งานหนักแน่นอนละด้านหน้ารอยสะเก็ดหินย่อมมีแต่คันนี้มีน้อยมากถ้าจะบอกว่าไม่มีก็ไม่น่าจะใช่นะครับต้องบอกตรงๆชัดเจนตรงไปตรงมาแหละสำหรับคันนี้นะฮะคันนี้สวยเดิมนะครับรอยสะเก็ดหินน้อยมากแทบไม่มีแหละนะครับคุณผู้ชมครับด้านนอกของตัวรถสีสวยดูดีนะครับสีคันนี้มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับผมเป็นล้อกระทะนะสำหรับคันนี้ขนาดยางนะครับเป็นยางปี 2018 สำหรับคันนี้มาพร้อมรถเลย 165/70 R14 ขอบ 14 นั่นเองนะครับคันนี้นะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสามารถเติม แก๊สโซฮอล์ 95 E10 ได้เหมือนกันนะฮะคันนี้มาดูที่ด้านหลังของตัวรถห้องเก็บสัมภาระนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับผมสภาพสวยเลยนะครับไม่ได้ใช้งานหนักก็คือน่าจะแบบใช้ขับประมาณนั้นอย่างเดียวนะครับด้านหลังของตัวรถก็วางสัมภาระได้นะครับผมมาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมาครบเลยสำหรับคันนี้นะฮะ ด้านหลังไม่โทรมไม่ช้ำนะครับน็อตเดิมนะครับผมนี่ให้ดูเลยนะครับ สวยเลยนะฮะ ใครที่อยากมาดูตัวจริงนะครับ มาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ตัวจริงกับตัวอยู่ในวิดีโอที่คุณกำลังดูตอนนี้เท่ากันแหละนะครับ เพราะมันสวย <laughs> สภาพดีมากนะครับ คันนี้มาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เบาะผ้านะครับผม เบาะผ้านุ่มผิวสัมผัสสบายนะครับ ไม่อมความร้อนเวลาที่เรานั่งรถนะครับ เวลาที่เราขึ้นรถหรือว่าจอดไว้กลางแจ้งอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับในช่วงของตอนกลางวัน กลับเข้ามารถโอ้โหนะครับ มันจะย่อมแดดร้อนอมความร้อนไว้ข้างใน แต่ถ้าเป็นเบาะผ้ามันจะไม่ค่อยอมความร้อนเหมือนแบบเบาะหนังเนี่ยนะครับนะ มาดูที่ ห้องโดยสารด้านหน้าครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับก็กว้างขวางนะสำหรับ NISSAN MARCH เน้นความประหยัดราคาถูกนะครับในเรื่องของความประหยัดในเรื่องของราคาอันดับหนึ่งและรองลงมาในเรื่องของการใช้งานนะครับการเติมน้ำมันก็ประหยัดเช่นกัน ตก 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตก 23 กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ก็ถือว่าประหยัดขับในเมืองนะครับคุณผู้ชมครับเลขไมล์คันนี้นะฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 78,558 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ 78,558 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะครับมีใบแท็กติดมาให้ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงระยะนะครับผมก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ 299,000 บาทถูกสุดคุ้มประหยัดได้เกือบ 200,000 คุณผู้ชมมาดูที่ภายในของตัวรถนะครับเนี่ย ดูดีนะครับผมถือว่าเขาใช้งานไม่ได้หนักมากอะไรนะครับวิทยุก็สามารถ เปิดได้ชอบคลื่นไหนฟังเพลงอะไรก็เปิดตามใจได้เลยนะฮะ เป็นวิทยุนะครับผม FM นะครับใส่ CD ได้นะครับผมหรือนะครับช่องเสียบUSB AUX ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้นะครับ แอร์เป็นแบบแอร์ manual ครับคุณผู้ชมครับคันนี้แอร์ฉ่ำมากโอ้โหนะฮะเย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสำหรับคันนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับผมสูง 180 เซนติเมตรเนี่ยสูง 180 นะ ในส่วนของพื้นที่ว่างของ Headroom เนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดมันสะดวกสบายนั่งได้ คุณผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับหรือว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านทุกคนน้องๆที่เรียนมหาลัยอยากมีรถเล็กๆไว้ขับไปเรียนสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์กว้างขวางสบายแล้วก็น่ารักหาที่จอดง่ายด้วยเพราะมันคันเล็กนะครับทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง นี่นะครับผมสำหรับห้องเครื่องสวยเดิมสภาพดีนะฮะน็อตเดิมนะครับเน้นที่น็อตเดิมนะฮะรถคันนี้ไม่เคยทำสีมาน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผม พวกสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานก็ยังคงอยู่ครบบ่งบอกถึงว่าสภาพเดิมๆของตัวรถแหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาดูในส่วนของนะฮะ ภายในโดยรวมนี่คือภายในโดยรวมคือสวยสภาพดีแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกใครที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ฟิลบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าราคาเพียงแค่ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทเท่านั้นถ้าตอนรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 493,000 ฉะนั้นแล้วคันนี้ save เงินในกระเป๋าได้เกือบ 200,000 เลยทีเดียวนะครับกรณีที่เราซื้อรถยนต์มือสองในช่วงนี้เนี่ยมันกลายเป็นรถยนต์มือสองเร็วมากฉะนั้นแล้วความคุ้มค่านะครับความได้เปรียบในเรื่องของได้ save เงินในกระเป๋านี่แหละในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มและฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนสบายๆนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,444 บาทนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นลดดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% นานถึง 6 เดือนหรือ 12 เดือนแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกรับนะฮะก็ทักเข้ามาดูสอบถามดูเงื่อนไขมีติดตรงไหนอะไรยังไงสอบถามมาได้เลยเดี๋ยวฟิวช่วยหาวิธีการให้นะครับคันนี้ทุกอาชีพออกรถง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะฮะก็ออกรถได้ง่ายเช่นกันวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยรอคุณเป็นเจ้าของอยู่สวัสดีครับ